เลขเข้ามาเอาเลขเข้ามาของถูกๆอยู่ตรงนี้แล้วมาเดี๋ยวช่วยขาย5ต้น200จ้ามาซื้อกับยายพินจ้าเดี๋ยวแอบให้จ้า
<laughs>
ถูกทุกต้นหลวงปู่ทิม900จ้ะ
ต้นเล็กก็มีมั้งหลวงปู่ทิมน่ะ อันนี้ต้นใหญ่พร้อมตั้งแม่เลยน่ะ แยกหน่อด้วย
มีหน่อมีลูกด้วยนะเนี่ยหลวงปู่
แยกหน่อด้วยค่ะ
เนี่ยหลวงปู่ทิม
ใช่ ของแท้เลยค่ะ
ของแท้มีลูกติดด้วยนะ900ลูกติดต้นหนึ่งด้วยนะเนี่ย
ใช่ หนูไม่เห็นลูกมันดังหน้าไม่งั้นไม่ให้หรอก900น่ะ
อ๋อใช่
แล้วหนูซื้อแม่มันมาต้นละ 4-5 หมื่นน่ะ
สวยจริงจ้ะสวยจริงทุกต้น แม่ค้าก็สวยบอลก็สวยจ้ะ แต่ยายพินได้มา
แข่งกันสวยน่ะ
แข่งกันสวย ยายพินมาได้ไอ้นี่แล้วจ้ะได้มาได้ไอ้ พิมพิลาลายตามหาอยู่นะแต่ไม่เจอ
ของแท้แน่นอนค่ะ
จ้ะ
ไม่ผิดตัวเลย ได้มาจากอาจารย์ทองดีทับเกลื่อนเลย
มีที่มาที่ไปไม่แพงนะจ๊ะบอลมีชื่อต้นละ100ถ้าลูกไม้5ต้น200จ้ะถือว่าไม่แพงต้นใหญ่ๆไซส์จัมโบ้เลยนะ
เลือกเลยค่ะต้นละ100ค่ะ เลือกเลยค่ะ
ลูกไม้บอนกาบไอ้บอนใบไผ่บอนกาบสวยๆก็มีขายจ้ะไม้ไผ่ไม้ผลมีหมดจ้า เดี๋ยวแวะมานะ ไม้ผลก็มีจ้ะ ทรัพย์เศรษฐี300ต้นใหญ่ๆ ตะวันชิงภพ
ขนาดเมื่อวานอาจารย์มาหนูซื้อไป20ต้น
ของดารุณ แม่ค้าใจดีมากน่ารักมาก นี่บอลกาบ150 บาทบอลกาบบอลใบไผ่อย่างสวยเลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
100เดียวค่ะ
อยู่ติดถนนในหน้าอบจ.จังหวัดเพชรบูรณ์นะจ๊ะเขาจัดงานประกวดบอลกันอยู่ยายพินมาเที่ยวงาน
เพราะว่าหนูขาดแม่ป้าอยู่
ไป เดี๋ยวพาเดินเข้าไปเรื่อยๆซื้อน้ำแล้วแหละ นัดกับยายพรไว้ สวยทุกต้นเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวในงานต่อ ลูกไม้สวยมากเจ้าของผสมเอง ร้านอยู่พิจิตร ร้านพิ
พิจิตรค่ะสวนชิตตพานิชบอนสี
ชิตตพานิชบอนสี
สวนชิตพานิชบอนสีค่ะ
เบอร์โทรจ้าเผื่อมีคนอยาก
089-162-8183
ถ้าไปปักหมุด
อำเภอวชิระค่ะอยู่ใกล้ๆอำเภอเลย
จ้ะ
อยู่ติดกับคลังน้ำมันจังหวัดพิจิตรอ่ะ
อยู่กับติดกับ
พิมพ์ไปเลยคลังน้ำมันจังหวัดพิจิตรอยู่ติดกันเลย
จ้ะ จ้ะ บอลสวยเจ้าของสวยน่ารักมากไปเดี๋ยวยายพินเข้าไปดูงานต่อนะจ๊ะไม้ผลไม้นั่นของมีเยอะจ้ะขออนุญาตนะจ๊ะถ่ายหน่อยจ้ะ ไป ยายพินมาตั้งแต่เช้าออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4จ้ะ เดินมาหาซื้อน้ำกินแล้ว กุยช่ายกุยช่าย กุยช่าย กุยช่ายฮาวาย มีต้นไม้ขายเยอะมากจ้ะ เดี๋ยวยายพินพาไปเนาะร้อนมากเลยไป ไม้ผลก็มีเยอะนะหลายร้านมากเลยจ้ะเพื่อนๆยายพินมาเที่ยวได้เลยนะ มะนาวโหญี่ปุ่นลูกเบ้อเร่อเลย นี่แหละเมื่อกี้ยายพินเดินมาตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ จะพูดว่าตรงนี้แหละ พูดภาษาบ้านนอกเลยกุหลาบก็มีอะไรก็มีจ้ะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยแก้วแคะ กุหลาบสวยๆทั้งนั้นจังเลย ไม้ดอกไม้ผลมีเยอะมากแล้วเพื่อนๆยายพินอยู่แถวๆนี้มาดูกันนะจ๊ะ บอนสีก็มีจ้ะ โอ้นี่ตรงนี้ร้านบอนสีร้านนี้กับร้านใหญ่ขออนุญาตนะจ๊ะขอถ่ายหน่อยจ้า สวยมากๆรู้จักยายพินด้วย อันนี้ใช่หลวงปู่ทิมไหม
เป็นลูกไม้ค่ะ
เราหูสวยจังเลย
ไม่มาไกลจังคะเนี่ย
ครั้งแรกเอ้ยเรามาเจอกันได้ยังไงสวัสดีจ้าเอ้ย คนลพบุรีคนลพบุรีดีใจที่สุดเลยเรามาเจอกันได้ยังไง
ไกลจังเลยนะ
มาได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวจะกลับลพบุรีวันเนี้ย
โคตร จะพูดว่ายังไงเดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนโอ้
พี่เราอีกแล้วอยู่พี่
นี่เนี่ยแฟนคลับยายพินของแท้เลยเนี่ย ไปซื้อบอลยายพินตั้งแต่ยายพินยังเป็นอะไรก็ไม่เป็นวุ้นอยู่เลยยังไม่มีชื่อเสียงเลย โอ้ ไม้เยอะมากเลย สวยจริงนะเนี่ย
จะเข้าไปดูเขาประกวด
หนีมาเพชรบูรณ์เนี่ยเจอนี่ลูกค้าแฟนคลับทุกคนเลยแสดงว่าดัง แสดงว่าแกดังจริงนะเนี่ย
แล้วเอ็งอยู่จากไหนไปถึงลพบุรี
เกาะแก้วอิ้วทองกระจังค่ะ
แกดำจริงนะยายพิน
เข้าวงการพ่อแม่
พี่อยู่ลพบุรี
แล้วถามก่อนแล้วร้านอยู่ไหนเนี่ยถ้าปกติขายอยู่ที่ไหนถ้าไม่มาเนี่ย
อยู่บ้าน
เปิดร้านอยู่ที่บ้านเลย
ไม่เปิดทำเล่นๆแล้วก็มางานมาสักทีนึง
ต้นใหญ่มันสวย
แต่สวยแน่ดูลายดูสีแล้วน่าจะสวย
เพราะว่าสีมันมีหลายสีแหละ
นี่อันนี้มันจะมีลายเบญจรงค์กับสีเบญจรงค์เนาะอันนี้
ใช่
อันนั้นโอ้ยเราก็ไม่ใช่เก่งเราก็ไม่ใช่เก่งก็เพิ่งจะเล่นลูก
เรียกไม่ถูก
ชนรุ่นไซส์นี้ขาย
เพิ่งจะเล่นเพิ่งจะเนี่ยเพิ่งไม่ถึงปีเนาะ
ไม่ถึง
ต้องซื้อมา
นี่แหละคนนี้แหละที่ไปบ้านยายพีนเนี่ยขายบอลพอเขาจ่ายตังค์ร้องไห้เลยจริงถามเขาสิที่ร้องไห้นี่ไม่ดีใจที่ได้ตังค์แล้วเสียดายบอลแบบอยากจะวิ่งเอาตังค์ไปคืนแล้วเอาบอลกลับนั่งร้องไห้อะเพราะลูกค้ากลับอะแล้วไปหาซื้อใหม่ไม่ได้นะ
ร้องไห้อยู่ ไม่เคยซื้อใครเลยก็ซื้อยายพินแล้วก็กลับมา
บอลเก่าๆที่ขายแล้วหาคืนไม่ได้เลยพวกชูชกพวกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีแล้ว ยังดีเหลือไอ้นี่ไว้นางมนทรีกับนางมนโทไว้
เหรอ
จ้ะ
เพราะว่าเด็กกลับไปเนี่ยวันเนี้ยว่าจะกลับตอนบ่าย 2ยายพินนะ
ใช่จ้ะ